ได้เวลาขุดคุ้ยเพื่อถอนรากถอนโคนของเหล่าซูเปอร์ฮีโร่ สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยกับช่อง Movie4U วันนี้เราจะมาดูเนื้อหาใน EP ที่ 4 ของซีรีส์สุดมันอย่าง The Boys หลังจากใน EP ที่ 3 ก๊วน The Boys ได้ส่งสารทารกไปถึง The Seven แล้ว EP นี้พวกเขาจะดำเนินการต่อ เพื่อกำจัดซูเปอร์ฮีโร่ให้หมดไป เรื่องราวมันจะเป็นแบบไหน หากพร้อมแล้วเราไปดูเนื้อหากันเลยครับ ในตอนที่ 4 เริ่มขึ้นที่เหตุการณ์ในอดีตของบูชเชอร์กับเบก้าภรรยาของเขา ทั้งคู่ดูมีความสุขมากและคอเคลียร์กันอยู่บนเตียง แต่แล้วบูชเชอร์ก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาในห้องเดิมๆของเขา ในปัจจุบันที่ตอนนี้ไม่มีเบก้าอยู่บนเตียง และมีเขาอยู่เพียงลำพังคนเดียวเท่านั้น เขานั่งเปิดดูวิดีโอกล้องวงจรปิด ที่เห็นเบก้ากำลังนั่งอยู่บนม้านั่งในสวนสาธารณะแห่งหนึ่ง แล้วก็เห็นเธอลุกหายออกจากกล้องไป เขาวนดูซ้ำๆอยู่แบบนั้น ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเบก้ากันแน่ ตัดมาที่ตึกบัญชาการ CIA ซูซานในฐานะรองผู้อำนวยการคนใหม่ พอเธอเข้ามาถึงที่ออฟฟิศ ลูกน้องทุกคนต่างพากันทักทายเธอด้วยความเคารพ แต่เธอก็ต้องตกใจเมื่อเธอเปิดประตูเข้ามาในห้อง กลับเป็นว่าบูชเชอร์ได้มารอเธออยู่ในห้องทำงานก่อนหน้าแล้ว เธอจึงปากร้ายใส่เขาไปทันทีว่าบูชเชอร์ก็เหมือนกับเป็นเชื้อราบนพื้นซักรีดของเธอ แม้ว่าจะขัดออกไปยังไงมันก็งอกมาใหม่ พร้อมกับต่อสายเรียกรปภเพื่อมาจับตัวเขาออกไป แต่บูชเชอร์ก็ตัดวางสายของเธอทิ้งทันที พร้อมกับยื่นข้อเสนอไปว่า เขาสามารถหยุดไม่ให้รัฐสภาเอาซูเปอร์ฮีโร่ของวอร์ดไปอยู่ในกองทัพได้ และบูชเชอร์จึงโชว์ภาพหลักฐานที่เอเทรนได้โดบยาก่อนการแข่งวิ่ง โดยบอกว่าป๊อปคอร์คู่นอนของมันก็ใช้ยาตัวเดียวนี้เช่นกัน มันมีชื่อเรียกว่า Compound V สเตียรอยด์ที่พวกซูเปอร์ฮีโร่ใช้โดบเพื่ออัพพลัง ถ้าผู้คนได้รู้ว่าพวกซูเปอร์ฮีโร่เป็นพวกติดยา คงจะไม่มีใครต้องการให้พวกมันเข้าไปร่วมในกองทัพแน่ ฝั่งซูซานก็แสดงความสนใจในเรื่องที่บูชเชอร์กำลังเล่ามา แต่เธอก็ถามหาตัวอย่างยาจากเขา บูชเชอร์ก็ตอบไปว่าตอนนี้เขายังไม่มี ซึ่งถ้าหากไม่มีตัวอย่างก็เปล่าประโยชน์ เพราะภาพที่เห็นมันอาจจะเป็นแค่เฮโรอีนก็ได้ เธอบอกว่าถ้าหากว่าบูชเชอร์หาตัวอย่าง Compound V มาให้ได้ บางทีเธออาจจะยอมโยนเศษเงิน ให้กับบูชเชอร์เพื่อช่วยปฏิบัติการภารกิจของเขาได้ แต่ถ้าหากว่าบูชเชอร์หลอกเธอในเรื่องนี้ เขาก็จะถูกส่งไปกินฉี่ตัวเองในคุกตลอดชีวิต บูชเชอร์ก็เป็นอันยอมรับเงื่อนไขนี้ ต่อมาบูชเชอร์ก็ได้โทรไปขู่ป๊อปคอร์อีกครั้ง ให้บอกความจริงทั้งหมดเกี่ยวกับ Compound V ป๊อปคอร์ก็ย้ำไปว่าเธอบอกไปแล้วว่าเอเทรนเป็นคนวิ่งส่งวีอยู่ในร้านบะหมี่ในไชน่าทาวน์แต่พวกของบูชเชอร์ก็ไปเฝ้าดูอยู่ที่นั่นเป็นอาทิตย์แล้ว แต่ก็ยังไม่เจออะไรเลย เธอบอกว่าต้องเป็นแถวนั้นอย่างแน่นอน เพราะทุกครั้งหลังจากที่เอเทรนไปส่งวีมาแล้ว เขาจะซื้อบะหมี่ซอสงามาฝากเธอทุกครั้ง นั่นคือทุกอย่างที่เธอรู้ บูชเชอร์จึงขู่ไปว่าถ้าหากว่าเธอไม่พูดความจริง คลิปของเธอที่ทำกับเจ้าของตึกจะถูกเผยแพร่ไปในโลกโซเชียลอย่างแน่นอน และเขาก็วางสายไป ตัดมาที่พวกของเฟรนชีที่กำลังจับตาดูร้านบะหมี่แห่งหนึ่งอยู่ภายในรถ MM ก็ได้โทรคุยกับโมนิกภรรยาของเขา โดยเขาได้โกหกไปว่า ช่วงนี้เขาต้องทำงานหนักหน่อยเพื่อหาเงิน ยังกลับบ้านตอนนี้ไม่ได้ เขาได้หยอดคำหวานใส่ภรรยาของเขามากมาย หลังจากที่วางสายเฟรนชี่ก็แซวไปทันที ด้วยการยกเอาคำพูดของนักปรัชญาชาวฝรั่งเศสที่กล่าวเอาไว้ว่า การแต่งงานก็เป็นการปิดกั้นความต้องการพื้นฐานของผู้ชาย ซึ่ง MM เมื่อได้ยินแบบนั้นก็สวนกลับไปทันทีว่าบั้นปลายของชีวิตของนักปรัชญาคนนั้นก็ตายอย่างโดดเดี่ยวโดยที่เมียของเขาแอบไปมีกิ๊กกับผู้ชายอื่น MM ยังย้ำไปอีกว่าเฟรนชี่ก็จะกลายไปเป็นไอ้เฒ่าที่ตายอย่างโดดเดี่ยว แบบเดียวกันกับนักปรัชญาของเขา และในตอนนั้นพวกเขาก็ได้เห็นชายชาวเอเชียคนหนึ่ง ถือถุงกระดาษต้องสงสัยเดินผ่านไป พวกเขาจึงรีบลงจากรถและเดินตามไปทันที ชายคนนั้นเดินเข้าไปหลังร้านซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่ง เมื่อพวกเขาตามเข้าไปถึงด้านใน ก็พบว่ามีพวกมันมีกันหลายคน พร้อมกับอาวุธปืนจำนวนมาก พวกของ MM จึงลอบไปอีกทาง เพื่อค้นดูว่ามีความพาวีซ่อนอยู่ที่ไหนสักแห่งในนั้นหรือไม่ จนเฟรนชี่ได้มาพบกับห้องห้องหนึ่งที่คล้ายกับห้องขัง ทีวีในห้องนั้นมี MV ของศิลปินเจป๊อปเปิดทิ้งเอาไว้ และใต้โต๊ะก็มีหญิงสาวเอเชียคนหนึ่งหลบซ่อนอยู่ตรงนั้น ตาของเธอจ้องมองไปที่ทีวีอยู่ตลอด MM ก็พยายามเร่งเฟรนชี่ให้รีบหาวีเพื่อจะออกไปจากที่นี่กัน แต่เฟรนชี่กลับให้ความสนใจแต่ผู้หญิงใต้โต๊ะที่ถูกขังอยู่ในห้องนั้น เฟรนชี่ต้องการจะช่วยผู้หญิงคนนั้นออกมา แต่ MM ก็ห้ามเอาไว้ว่าอย่าไปยุ่ง นั่นมันไม่เกี่ยวกับภารกิจของทีม แต่เฟรนชี่ก็ไม่ฟัง พร้อมกับเปิดประตูกรงขังนั้นออก หญิงเอเชียคนนั้นเมื่อเห็นประตูเปิดก็รีบลุกขึ้นมา พอดีกับที่พวกของคนร้ายบุกเข้ามาในนั้นและตะโกนบอกว่าอย่าปล่อยผู้หญิงคนนั้นออกมาเด็ดขาด และก็ใช้อาวุธปืนยิงใส่พวกของ MM ทันที ทุกคนต่างพากันวิ่งหนีกระจายไปคนละทิศคนละทาง และทันใดนั้นเองหญิงสาวปริศนาคนนั้น ก็ได้กระโดดพุ่งเข้าใส่คนร้าย พร้อมกับกระซวกไส้พวกมันด้วยมือเปล่า แถมกระสุนที่พวกมันยิงก็ไม่สามารถทำอะไรเธอได้อีกด้วย จนคนร้ายคนหนึ่งถึงกับต้องคว้าปืนยิงตัวเองตายทันที เมื่อเห็นว่ากระสุนที่ยิงใส่ทำอะไรเธอไม่ได้ พวกคนร้ายไม่มีใครรอดเลยแม้แต่คนเดียว เมื่อพวกของเฟรนชี่เห็นแบบนั้น จึงรีบวิ่งเข้าไปรวมตัวกันในห้อง และก็ขังตัวเองอยู่ในกรงขังนั้น จึงทำให้ซุปสาวปริศนาไม่สามารถทำอะไรพวกเขาได้ และเธอก็รีบวิ่งหนีไปจากตรงนั้นทันที ตัดมาทางฝากฝั่งของเดอะดีฟที่ได้มาพบกับจิตแพทย์ เขารู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ เขาพยายามจะคุยกับคนในเดอะเซเว่นเรื่องปลาโลมา เพราะว่าในประเทศญี่ปุ่น มีโลมาถูกล่าและฆ่าปีละ 20,000 ตัว พวกมันเป็นสัตว์ที่ฉลาด มีสำเนียงตามถิ่นที่อยู่และมีอารมณ์ขัน แต่ทุกคนกลับมองเป็นเรื่องล้อเลียน แถมยังมองว่าเขาเป็นตัวตลกเพียงเพราะคุยกับปลาได้ เขารู้สึกน้อยใจเป็นอย่างมากที่ทุกคนเห็นเขาเหมือนกับเป็นตัวตลก แต่ฝั่งคุณหมอก็ได้ให้กำลังใจเขาไปว่า เหตุการณ์ที่เรือสำราญล่มนั้นจะเป็นยังไง ถ้าไม่ได้ความช่วยเหลือจากเดอะดิฟในวันนั้น หมอจึงขอให้เขาเห็นคุณค่าในตัวเอง และจงมั่นใจเพราะว่าเขาคือหนึ่งในเดอะเซเว่นเขาจะทำอะไรก็ได้ถ้าหากว่าตั้งใจจริง เดอะดิฟที่ได้ยินแบบนั้นก็มีความมั่นใจมากขึ้น ตัดกลับมาที่เฟรนเช่เขากำลังค้นดูในห้องที่ใช้ขังซุปสาวเอเชียคนนั้น นอกจากมิวสิกวิดีโอ J-POP ที่ถูกเปิดวนอยู่ซ้ำๆ เขาก็ได้พบกับขวดทาเล็บขวดหนึ่งที่ยังไม่ได้เปิดใช้ แล้วบูเชอร์ก็เดินทางมาถึง สภาพศพของพวกคนร้ายเละเทะอย่างน่าสยดสยอง ด้านเฟรนชี่ก็ได้พบกับเบาะแสเพิ่ม เป็นเศษแผนที่ที่ระบุว่าสถานีเพน ส่วนทางด้าน MM ก็ได้พบกับเข็มฉีดยา และกล่องพัสดุที่น่าจะเคยบรรจุคอมพาววี เขาจึงจะนำมันไปตรวจสอบบูเชอร์มั่นใจว่าเอเทรนต้องมาส่งวีที่นี่อย่างแน่นอน เฟรนชี่ก็คิดว่าพวกมันคงจะอัดวีให้กับสาวเอเชียคนนี้ด้วย ถึงต้องขังเธอเอาไว้ในกรงแบบนั้น MM ก็ไม่พอใจที่เฟรนชี่ปล่อยเธอออกมาแบบนั้น เพราะว่าเธอมันอันตราย แต่เฟรนชี่ก็บอกเพราะว่าเขาสงสาร และดูเหมือนเธอจะไร้เดียงสาด้วย แต่ MM ก็มองว่าเฟรนชี่นั้นไม่ยอมทำตามแผน และไม่เคยที่จะทำตามแผนเลยบูเชอร์จึงต้องรีบเข้ามาห้าม ว่าทุกคนกำลังตามรอย เรื่องฉาวที่ใหญ่พอๆกับคดีวอเตอร์เกต เพราะฉะนั้นใจต้องนิ่งเอาไว้ พวกซุปและวอร์ดจะต้องออกตามล่าหาตัวสาวเอเชียคนนั้นแน่ๆ เพราะฉะนั้นเราต้องตามหาเธอให้เจอก่อนพวกนั้น และในขณะนั้นสตาร์ไลท์ก็ได้ส่งข้อความมาหาฮิวอี้เมื่อบูเชอร์รู้ว่าสตาร์ไลท์อยากจะชวนฮิวอี้ไปเดท เขาก็รีบสั่งให้ฮิวอี้ตอบตกลงเดี๋ยวนี้ เพื่อที่จะได้ไปติดเครื่องดักฟังในมือถือของสตาร์ไลท์เพื่อที่จะได้รู้ว่าเธอคุยอะไรกับพวกของเดอะเซเว่นแม้ว่าฮิวอี้จะบอกว่าเธอไม่ใช่คนร้าย แต่บูเชอร์ก็ย้ำไปว่ายังไงเธอก็เป็นพวกซุปไม่ต่างจากคนอื่นหรอก ตัดภาพมาที่ตึกของวอร์ด แมนเดลินกำลังวางแผนกับฝ่ายการตลาด เพื่อแก้สถานการณ์หลังจากที่ทรานลูเซนถูกฆ่าตาย โดยจะให้ใครรู้ไม่ได้ว่าซูเปอร์ฮีโร่ที่ฆ่าไม่ตายคนหนึ่งเพิ่งถูกฆ่า ไม่งั้นคงต้องบอกลาร่างกฎหมายของกองทัพไปได้เลย ทีมวางแผนการตลาดจึงสร้างเรื่องขึ้นว่าทรานลูเซนถูกส่งไปทำภารกิจลับ บอกไม่ได้ว่าที่ไหนเพื่อความปลอดภัยของประเทศ ซึ่งแมนเดลินก็เห็นด้วยกับความคิดนี้ และแล้วทันใดนั้นก็มีสายด่วนแจ้งเข้ามาว่าเมื่อ 7 นาทีก่อนเพิ่งเกิดการจี้เครื่องบิน ของสายการบินทรานโอเชียนิกเที่ยวบินที่ 37 เธอรีบเรียกโฮมแลนเดอร์และควินเมฟให้ไปจัดการภารกิจนี้ทันที โดยการกระทำนี้ต้องเป็นความลับ เพราะว่าเหตุเกิดเหนือน่านน้ำสากล อยู่นอกเหนือเขตอำนาจของสหรัฐ ถ้าหากว่าทั้งคู่สามารถช่วยเหลือผู้โดยสารรอดมาได้ จะไม่มีวุฒิสภาคนไหน กล้าโหวตให้คัดค้านร่างกฎหมายของวอร์ดอย่างแน่นอนโฮมแลนเดอร์กับควินเมฟก็รีบทำตามคำสั่งทันที ทางด้านของเฟรนชี่ก็ได้มานัดพบกับเชลลี่เพื่อให้เธอเอายาสลบสุดเข้มข้นมาให้ แม้รับประกันไม่เต็มร้อย แต่นี่น่าจะน็อกเด็กสาวเอเชียคนนั้นให้สลบได้อย่างสบายๆ ตัดมาที่สถานที่เกิดเหตุอีกครั้ง ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ได้นำร่างของคนร้าย ที่ถูกฆ่าอย่างสยดสยองออกมาข้างนอกอาคาร ด้านเอเทรนก็วิ่งมาเพื่อจะเอาวีมาส่ง ก็ถึงกับต้องหยุดชะงัก และตกใจเป็นอย่างมาก เมื่อเห็นว่าแหล่งส่งยาของเขาถูกถล่มจนเละ ตัดกลับมาที่เมนเดเลน ขณะที่เธอกำลังวุ่นอยู่กับสถานการณ์จี้เครื่องบิน เพราะเธออยากจะให้ซูเปอร์ฮีโร่ของเธอไปถึงก่อน F-16 ของกองทัพสหรัฐ แต่จู่ๆเดอะดิฟก็เข้ามาเคาะประตู เพื่อบอกถึงภารกิจอันสำคัญที่เขาอยากจะไปทำ ถ้าหากว่าเมนเดลินอนุญาต นั่นก็คือภารกิจที่โอเชียนแลนด์เหล่าโลมาที่นั่นไม่ค่อยได้กินอาหารและโดนทารุณเป็นอย่างมาก เขาจึงอยากจะช่วยเรื่องนี้ เพราะเชื่อว่าคนจะตอบรับเรื่องนี้เป็นอย่างดี แต่เมนเดลินก็บอกไปว่าเดอะดิฟเป็นพรีเซนเตอร์ของโอเชียนแลนด์เราได้ทำสัญญาไปแล้วจะทำแบบนั้นไม่ได้เดอะดิฟก็บอกให้ฉีกสัญญาฉบับนั้นไปซะ เพราะเขาอยากจะทำอะไรที่มันสำคัญกว่านั้น เมเดลินจึงรับปากเพื่อจะให้เดอะดิฟรีบๆออกไปจากห้อง แล้วก็แนะนำให้เขาลองใช้จุดแข็งของเขาดู ตัดมาทางด้านเอเทรนเมื่อเขากลับมาถึงห้องของป๊อปคอร์เขาก็จี้ถามเธอไปทันทีว่าทำอะไรลงไป หรือได้บอกอะไรกับใครทำไมแหล่งส่งยาของเขาถึงโดนถล่มเละแบบนั้น เพราะว่าเธอเป็นคนเดียวที่รู้เรื่องของพาวี และก็รู้ว่าเขาจะเอามันไปส่งที่ไหน แต่เธอก็ปฏิเสธเสียงแข็งว่าไม่ได้บอกใคร แม้ว่าเอเทรนจะพยายามหว่านล้อมบอกรักกับเธอก็ตาม แต่เธอก็ยังใจแข็งไม่ยอมบอกความจริงกับเขา แต่ถึงยังไงเอเทรนก็ต้องให้ป๊อปคอร์ย้ายไปอยู่ที่อื่น ก่อนที่โฮมแลนเดอร์จะมารู้เรื่องนี้ สลับภาพมาที่ซูเปอร์สาวเอเชีย เธอได้เดินเข้าไปที่ร้านทำเล็บแห่งหนึ่ง ในสภาพเนื้อตัวมอมแมมและมือที่เปื้อนเลือด นั่นจึงสร้างความแตกตื่นให้กับคนที่มาใช้บริการในร้านเป็นอย่างมาก หญิงสาวได้เดินมาหลังร้าน และก็ลงมือสังหารหญิงเจ้าของร้านตายอย่างอนาถ ส่วนทางด้านของฮิวอี้ที่มีนัดกับสตาร์ไลท์ที่ลานโบว์ลิ่งเพื่อหาจังหวะติดเครื่องดักฟังในมือถือของเธอ ทั้งสองได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์จูบแรกของทั้งคู่ฮิวอี้ก็บอกว่าจูบครั้งแรกของเขาเกิดขึ้นตอนอายุ 14 ส่วนสตาร์ไลท์มีจูบแรกในงาน Senior Prom ตอนที่เธออายุ 18 เธอมีจูบแรกที่ช้ากว่าใครๆ เพราะว่าตอนเด็กเธอนั้นนับถือพระเยซูเป็นอย่างมาก แต่จู่ๆเมื่อเสียงของโบลิ่งจากลู่อื่น กระทบกับพื้นเสียงดังลั่นก็ทำให้ภาพที่ฮิวอี้ระเบิดร่างของทานรูเซนจนเลือดกระจายผุดขึ้นมาในหัวของเขา เขานั่งเหม่ออยู่สักพักจนทำอะไรไม่ถูก เมื่อเรียกสติกลับมาได้แล้วฮิวอี้ก็ถามสตาร์ไลท์ถึงเรื่องของทรานรูเซนว่าเขาเป็นคนยังไง โดยอ้างว่าเป็นฮีโร่ในดวงใจของเขามาตั้งแต่เด็กๆ ฝั่งสตาร์ไลท์ก็เล่าว่าเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยเคารพความเป็นส่วนตัวของคนอื่นสักเท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะชอบอยู่คนเดียว และใช้เวลาว่างอยู่กับลูกชายอายุ 10 ขวบของเขา นั่นก็ทำให้ฮิวอี้อึ้งไป เมื่อรู้ว่าทรานรูเซนที่เขาเพิ่งฆ่าไปนั้นมีลูกด้วย ตัดภาพมาบนเครื่องบินที่กำลังถูกจี้ คนร้าย 3 คนพร้อมอาวุธกำลังทำการขู่ผู้โดยสารบนเครื่องบินอยู่ ในบรรยากาศที่ตึงเครียด แล้วควินเมฟก็ได้เปิดประตูฉุกเฉินเข้ามา จนคนร้ายคนแรกกระเด็นหลุดออกจากตัวเครื่องไป อีกคนก็ถูกหักคอตายคาที่ ส่วนอีกคนก็ทำท่าว่าจะยอมแพ้ แต่ก็ถูกเลเซอร์สีแดงของโฮมแลนเดอร์ยิงตายในที่สุด แต่เมื่อคิดว่าจัดการคนร้ายเรียบร้อยแล้ว ทุกคนกำลังจะปลอดภัย แต่ที่ไหนได้ยังมีคนร้ายคนที่ 4 ที่ได้ยิงหัวกัปตันคนหนึ่งตายไปแล้ว และกำลังจี้กัปตันที่เหลืออีกคนอยู่ในห้องนักบิน เมื่อคนร้ายเห็นฮีโร่ทั้งสองเดินเข้าไปหา มันจึงยิงหัวกัปตันที่เหลืออยู่คนเดียวตายทันที แต่ว่ามันก็ถูกเลเซอร์ของโฮมแลนเดอร์ยิงตายเช่นกัน แต่แผนควบคุมการบินก็โดนลูกหลงจากเลเซอร์นั้นไปด้วย จึงทำให้ไม่สามารถควบคุมเครื่องบินได้อีกต่อไป ทั้งคู่รู้ชะตากรรมของคนบนเครื่องว่าจะต้องตายยกลำอย่างแน่นอน แม้ควินเมฟจะบอกให้โฮมแลนเดอร์บินออกไปยกเครื่องบินไม่ให้ตก แต่เขาก็ปฏิเสธโดยบอกว่าความเร็วขนาดนี้คงจะรับน้ำหนักไม่ไหว แทนที่เขาจะยกเครื่องบินขึ้นทั้งลำได้ แต่ตัวเขาน่าจะบินทะลุเครื่องบินไปมากกว่า เพราะเครื่องบินมันหนักและตกไปด้วยความเร็ว และแม้จะบินรับผู้โดยสารออกไปทีละคนทีละคน 123 รอบก็คงไม่ทันเช่นกันโฮมแลนเดอร์จึงสั่งให้ควินเมฟออกไปจากเครื่องบินพร้อมกับเขา โดยที่ทิ้งผู้โดยสารทั้งหมดไว้ที่นี่ แม้ควินเมฟจะพยายามขอให้โฮมแลนเดอร์พาเด็กหญิงคนหนึ่งไปด้วย โดยที่ทิ้งเธอเอาไว้ที่นี่ แต่โฮมแลนเดอร์ก็ไม่ยอมทำตาม เพราะเขาจะปล่อยให้มีคนรอดชีวิต ไปเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนเครื่องบินนี้ไม่ได้เด็ดขาด เขายื่นมือมาให้กับเมฟและบอกว่านี่คือโอกาสสุดท้ายแล้ว ถ้าเธอยังดื้อรั้นเขาก็จะปล่อยเธอเอาไว้ที่นี่ควินเมฟไม่มีทางเลือกจึงจำเป็นจะต้องไปกับโฮมแลนเดอร์ฝั่งโฮมแลนเดอร์ก็ยังขู่ใส่คนที่พยายามจะเข้ามาขอให้เขาช่วย ว่าจะยิงเลเซอร์ใส่ทุกคนถ้าหากไม่ถอยไป และเขาก็พาควินเมบออกไป ปล่อยให้ทุกคนติดอยู่บนเครื่องบิน และเครื่องบินก็ดิ่งลงพื้นด้านล่างในที่สุด นั่นมันก็ทำให้ควินเมบใจสลายที่ช่วยเหลือใครไม่ได้เลย ตัดภาพมาทางด้านของบูชเชอร์และพรรคพวก พวกเขาได้ทำเนียนเป็นเจ้าหน้าที่ เข้าไปสืบสวนที่เกิดเหตุสังหารโหดในร้านทำเล็บ จากคำให้การของพนักงานในร้าน เขาบอกว่าเคยเห็นสาวเอเชียคนนั้นเมื่อ1 ปีที่แล้ว แต่ทว่าเอเทรนกลับมาถึงที่นี่ก่อนพวกเขาแล้ว เมื่อเอ็มเอ็มเห็นเขาจึงรีบออกมาจากร้านทันที เพราะกลัวว่าเอเทรนจะจำเขาได้ เฟรนชี่หยิบเอาสีทาเล็บที่เก็บได้ในห้องขังของสาวเอเชียคนนั้น มาวางไว้บนชั้นวาง และก็ทำให้เขามั่นใจว่าเป็นฝีมือของสาวเอเชียคนนั้นอย่างแน่นอน ฝั่งบูชเชอร์ก็รู้ว่าเอเทรนมาที่นี่เพื่อต้องการตัวซูเปอร์ฮีโร่สาวเอเชียคนนั้น และมันก็สามารถวิ่งรอบแมนฮัตตันได้ภายใน 30 นาที คงต้องเจอเธอก่อนพวกเขาแน่ๆ แต่เฟรนชี่ก็มั่นใจว่าพวกเขาจะต้องเจอก่อน เพราะเขารู้ว่าเธอกำลังย้อนกลับไปทางเดิม เพื่อที่จะหาทางกลับบ้าน และเขาก็หยิบเศษแผนที่ที่เขียนว่าสถานีเพนขึ้นมา ทุกคนจึงรีบขึ้นรถเพื่อไปยังสถานีรถไฟนั้น ตัดภาพกลับมาที่ลานโบว์ลิ่ง บนจอทีวีมีโฆษณางาน Beliefs Expo ที่จัดขึ้นโดยบริษัทของวอร์ดนำโดยอีซีเคียวฮีโร่ผู้เผยแพร่ศาสนา งานนี้มีโฮมแลนเดอร์และสตาร์ไลท์จะไปปรากฏตัวด้วยฮิวอี้ก็ดีใจที่สตาร์ไลท์จะได้ไปร่วมงานทางศาสนาที่เธอเคร่งมาตั้งแต่เด็ก ส่วนทางด้านพวกของบูเชอร์ที่เดินทางมาถึงสถานีเพนเอ็มเอ็มก็ได้รับสายจากเพื่อนของเขาที่ทำงานเป็นคนส่งของ ได้โทรมาอัปเดตเรื่องของกล่อง Compound V ที่เอ็มเอ็มเก็บได้จากลังของพวกคนร้าย เมื่อลองเช็คเลขรหัสจึงรู้ว่าถูกส่งมาจากมูลนิธิของอีซีเคียวไอ้เลวที่เอาพระเยซูมาเป็นเครื่องบังหน้านั่นเอง และทุกคนก็แยกย้ายกันออกตามหาสาวเอเชียคนนั้น เฟรนชี่ก็สังเกตเห็นทีวีจากร้านร้านหนึ่ง ที่เปิด MV วง J-POP เหมือนกับที่เปิดในห้องขังของสาวเอเชียคนนั้น เขาจึงรีบเข้าไปดูในร้านนั้นทันที เขารีบแชทบอกทุกคนมารวมตัวกันที่ร้านร้านนั้น และแล้วเฟรนชี่ก็ได้พบกับซุปสาวเอเชียคนนั้นจริง ๆ แต่เฟรนชี่ก็ไม่ยอมใช้ยาสลบกับเธอ เขาจะลองกล่อมเธอดูก่อน เพราะว่าไม่ต้องการจะใช้ไม้แข็ง เฟรนชี่เล่าให้หญิงสาวคนนั้นฟังเรื่องของตัวเองในวัยเด็ก ครั้งที่ถูกพ่อขโมยตัวของเขามาจากแม่ เป็นเวลานับปีพ่อของเขาเปลี่ยนที่อยู่ไปเรื่อยๆ พ่อชอบทำร้ายเขาเป็นประจำ เฟรนชี่โชว์รอยแผลจากบุหรี่ที่พ่อของเขาเคยทำกับเขาเอาไว้ แถมยังบอกอีกว่าเขาจะหาทางหนีทุกครั้งเมื่อมีโอกาสเพื่อจะกลับไปหาแม่ แต่ว่าพ่อของเขาก็ตามเจอตลอดทุกครั้ง เขาเลยเข้าใจความรู้สึกว่าเวลาอยากจะกลับบ้านมันเป็นยังไง คงเป็นเพราะเหตุนี้เขาจึงมีความสนใจและอยากจะช่วยเหลือเธอเอามากๆ ส่วนเธอก็ตั้งใจฟังเฟรนชี่จนเริ่มคล้อยตาม แต่เมื่อเฟรนชี่ยื่นมือไปให้เธอจับ เพื่อที่จะให้เธอไว้ใจ จู่ๆทีวีก็เปลี่ยนช่อง กลายเป็นทำให้ซูเปอร์ฮีโร่สาวเริ่มอาละวาดขึ้นมาอีกครั้ง และก็วิ่งหนีไปได้ในที่สุด บุชเชอร์และเอ็มเอ็มก็ตามมาแต่ก็ไม่ทันแล้วเอ็มเอ็มก็ได้ถามเฟรนชี่ว่าได้ใช้ยาสลบไหม เขาก็บอกไปตามตรงว่าไม่ได้ใช้ และนั่นมันก็ทำให้เอ็มเอ็มเซ็งเป็นอย่างมากที่เฟรนชี่ไม่ทำตามแผนอีกครั้งแล้ว ตัดภาพกลับมาที่สตาร์ไลท์ เธอได้เล่าให้กับฮิวอี้ฟังว่า สมัยก่อนเธอแอบปลื้มผู้ชายคนหนึ่ง วันนั้นเขาถูกเพื่อนผู้ชายด้วยกันรังแก เธอจึงเข้าไปช่วยอัดพวกที่แกล้งเขาจนเละ แต่หลังจากวันนั้นชายคนที่เธอแอบปลื้มก็ไม่ยอมคุยกับเธออีกเลยแม้แต่คำเดียว นั่นมันจึงทำให้เธอฝังใจมาตลอด ว่าอย่าแสดงพลังต่อหน้าผู้ชายที่เราปลื้ม ในขณะที่ทั้งสองกำลังคุยกันอย่างสนุกสนานอยู่นั้นฮิวอี้ก็กำลังรู้สึกดีกับสตาร์ไลท์เป็นอย่างมาก จู่ๆเขากลับได้เห็นภาพหลอนของโรบินมายืนมองเขาอยู่ตรงหน้า และนั่นมันก็ทำให้ฮิวอี้หยุดชะงักไป และในจังหวะที่สตาร์ไลท์ขอตัวไปเข้าห้องน้ำฮิวอี้ก็ต้องฝืนใจตัวเอง ในการติดตั้งเครื่องดักฟังเอาไว้ในมือถือของเธอ เพื่อใช้ล้วงข้อมูลของพวกเดอะเซเว่น ตัดภาพกลับมาทางด้านพวกของบูเชอร์ที่กำลังตามหาซูเปอร์ฮีโร่สาวเอเชียคนนั้นอยู่ เอ็มเอ็มก็โกรธและโทษเฟรนชี่ที่ไม่ยอมทำตามแผนจนทำให้เธอหนีไปได้ นั่นไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาทำแบบนี้ ทั้งสองต่างเถียงกันไปมา จนเฟรนชี่ทนไม่ไหว ลงมือต่อยเข้าไปที่หน้าของเอ็มเอ็มบูเชอร์จึงต้องเข้ามาห้ามอีกครั้ง คราวนี้เขาพยายามยกตัวอย่างของสมาชิกวงสไปเกอร์มาพูด โดยบอกว่าหลังจากที่พวกนั้นแยกย้ายกันไปมีผลงานเดี่ยวเป็นของตัวเอง แต่ละคนก็ล้วนแต่ไม่ประสบความสำเร็จเลยสักคน แต่พอทุกคนกลับมารวมตัวกัน ก็กลับมาดังเปรี้ยงป้างเป็นพลุแตก เหมือนกับพวกเราที่ต้องมีกันและกันในตอนนี้ ไม่งั้นเราแม่งตายห่ากันไปหมดแล้ว ถือว่าเป็นการปลุกใจที่โคตรห่วย เอ็มเอ็มและเฟรนชี่ก็เห็นตรงกันว่ามันห่วยจริงๆ แต่พวกเขาก็เข้าใจในสิ่งที่บูเชอร์กำลังจะสื่อ จึงเลิกกัดกัน และก็ตั้งหน้าตั้งตาตามหาสาวเอเชียคนนั้นต่อไป ตัดภาพกลับมาที่เดอะดีฟที่ขับรถตู้เข้าไปขโมยปลาโลมามาหนึ่งตัว ออกมาจากโอเชียนแลนด์ด้วยความเร็ว เพื่อช่วยชีวิตมัน นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะทำมาตลอด และมันสำคัญกับชีวิตของเขาที่สุด เดอะดีฟตั้งใจจะพามันไปปล่อยในมหาสมุทรแอตแลนติก ซึ่งตลอดทางเดอะดีฟก็ขับรถไปด้วย และก็เถียงกับเจ้าโลมาตัวนั้นไปด้วยไม่ยอมหยุด พร้อมกับเร่งความเร็วเพื่อไม่ให้ถูกจับได้ แต่แล้วรถตำรวจก็ตามเขามาจนทัน และก็ปาดเข้ามาดักหน้าเขาเอาไว้ เขาเหยียบเบรกจนมิดจนทำให้โลมาที่เดอะดีฟรักพุ่งทะลุกระจกออกไปตกที่กลางถนน และก็ถูกรถสิบล้อทับตายคาพื้นต่อหน้าต่อตาเดอะดีฟฝั่งเดอะดีฟที่เห็นแบบนั้นก็ช็อกจนทำอะไรไม่ถูก ตัดภาพมาที่ซูเปอร์ฮีโร่สาวชาวเอเชีย เธอได้หนีลงไปในรางรถไฟใต้ดิน พวกของเฟรนชี่ก็ตามมาเห็นเธอพอดี แต่ก็ไม่ทันการแล้ว เพราะว่าเอเทรนก็พบตัวเธอแล้วเหมือนกัน มันพุ่งเข้ามาคว้าตัวเธอไปที่ลับตาคน และก็ได้ทำการจับหัวของเธอกระแทกไปที่กำแพงจนนับครั้งไม่ถ้วน แต่พวกของบูชเชอร์ก็ตามมาทันพอดี เฟรนชี่จึงรีบตะโกนบอกให้ทุกคนที่มาใช้บริการรถไฟใต้ดินรู้ว่าเอเทรนซูเปอร์ฮีโร่ขวัญใจของมหาชนอยู่ตรงนี้ และเมื่อผู้คนได้ยินแบบนั้นก็รีบกรูกันเข้ามาเพื่อจะมาขอลายเซ็นของเอเทรนจนมันต้องยอมปล่อยมือจากเธอไป หญิงคนนั้นก็รีบวิ่งหนีไปจากตรงนั้นทันที พวกของบูชเชอร์ก็ตามไปด้วยจนเจอในที่สุด เฟรนชี่ก็ยืนยันว่าจะไม่ใช้ระเบิดยาสลบกับเธอ เพราะไม่อยากจะให้เธอรู้สึกกลัวและคลุ้มคลั่งขึ้นมาอีก และเพราะคิดว่าเธออาจจะเป็นหนึ่งในวงสไปร์เกิร์ลของพวกเขาก็ได้ เขาพยายามจะกล่อมให้ซุปสาวสุดโหดคนนี้ ยอมไปกับพวกเขาแต่โดยดี แต่มันก็ไม่สำเร็จอีก แถมครั้งนี้เธอยังกระโดดเข้ามาจะทำร้ายเฟรนชี่อีกด้วย บูชเชอร์จึงต้องเขวี้ยงยาสลบเข้าไป เพื่อให้ทั้งสองสลบไปพร้อมกันทั้งคู่ ตัดภาพมาที่ณสถานที่ที่พบซากเครื่องบินตก ไม่มีผู้รอดชีวิตเลยแม้แต่คนเดียว โฮมแลนเดอร์ก็ให้สัมภาษณ์ด้วยใบหน้าที่สุดเศร้า บีบน้ำตาแบบสุดๆ เขาบอกกับนักข่าวว่าถ้ากองทัพแจ้งให้เขารู้เร็วกว่านี้ เหตุการณ์แบบนี้มันจะไม่เกิดขึ้นบนแผ่นดินของสหรัฐ จึงขอให้ชาวอเมริกันทุกคนช่วยกันส่งเสียงให้วุฒิสมาชิกทุกคน ให้ร่วมกันโหวตให้พวกของโฮมแลนเดอร์ให้เข้าไปมีบทบาทในกองทัพด้วย เหตุการณ์แบบนี้มันจะไม่ได้เกิดขึ้นอีกต่อไปโฮมแลนเดอร์หันไปถามควีนเมฟที่กำลังเศร้าอยู่ว่าจริงอย่างที่เขาพูดไหม เธอก็ได้แต่ฝืนพยักหน้า ทั้งที่ใจนั้นอยากจะต่อต้านแบบสุดขีด แต่เธอก็ทำอะไรไม่ได้ และเรื่องราวในตอนที่ 4 ก็จบลง ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ EP ที่ 4 บอกได้เลยว่าเนื้อหาใกล้เข้ามาถึงจุดเดือดแล้ว ตอนนี้พวก The Boys มีแต้มต่อ ที่ได้ตัวซูเปอร์ฮีโร่สาวเอเชียคนนั้นมาอยู่ในกำมือ เพราะเธอเป็นกุญแจที่จะเผยความลับของพวกฮีโร่ ในขณะเดียวกันบริษัทบอร์ดกับพวก The Seven ก็คงจะกัดไม่ปล่อยอย่างแน่นอน เพื่อที่จะรักษาความลับเรื่องคอมพาววีเอาไว้ ต่อจากนี้เรื่องราวมันจะเป็นแบบไหน ไว้เราไปลุ้นกันใน EP หน้าสำหรับวันนี้ผมก็คงต้องลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ